อ้าวนะครับผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมที่อายุแต่งเดือนถึง1 ปีทุกคนเลยนะครับผมนี่ผม GE นะครับผมก็วันนี้อยู่กับหน้าโน้ตบุ๊กของผมนะครับแหม นี่ผมจะมาเล่นคีย์บอร์ดใหม่นะครับผมราคาแค่300แต่รู้กูเห่อมากเล่นมันมากครับผมคีย์บอร์ดนี้ เป็นยี่ห้อ GK-03 นะครับผมก็เป็นคีย์บอร์ด gaming นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่แบบเปิดไฟได้มีลูกเล่น ผมมา ให้ดูลูกเล่นอะไรมันบ้างมันมีอะไรบ้างดูเลยครับผม ลูกเล่นแรกผมเปลี่ยนไฟนะครับผม ปึ๊บนี่คือปิดเอากดยังไงเป็นสีแดงครับผม สีฟ้าสีชมพู <laughs> ชมพูกดลอกเป็นปิดครับผมและลูกเล่นต่อไปครับผมกด FN คาไว้ก็ปุ่มนี้นะครับ จะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ต่อมาครับผม จะมาปุ่มเบราว์เซอร์ดูเดี๋ยวออก Steam ก่อน อ่ะ ปุ่มนี้นะครับไหนวะ นี่ครับผมเข้าเบราว์เซอร์ กดปุ๊บเบราว์เซอร์มาครับผมตั้งเป็นเบราว์เซอร์ Baidu นะครับผม โอเค ก็เท่านี้เนาะ โอเคอันนี้ก็เป็น ปุ่มนี้เพิ่มเสียงเบาเสียง stop วิดีโอ อันนี้อะไรปิดเสียงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาทดลองให้ดู กับคลิปหนึ่งอ่ะคลิปผมเลยแล้วกันนะ ครับ เพิ่มเสียงครับผม เพิ่มเสียงครับ ลอง stop ครับผม stop <laughs> ไม่ใช้ไม่ได้ล่ะ เดี๋ยว
ผมก็ต้องขอ
stop ถ้าหากน่าจะใช้ YouTube ไม่ได้นะครับ
ชมกันด้วยนะครับผมที่แต่งเดือนถึงปีทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมตี
ลดเสียง เพิ่มเสียง
ยังนะครับผมเห็นไหมครับทุกคนโอ้ยแหลกโอ้ย
ปิดเสียงครับผมปิดเสียงปุ่มเปิดปิดเสียง
โอ้ย
นะครับ
ค่อยแหลกต้องครับ
โอเค ลูกเล่นมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะมีไฟวิ่งวับวิ่งวับก็กดได้เนาะนิ่ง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 
เลย ข้างมาครับ
<laughs> ก็
ระหว่างที่ผมก่อน
เดี๋ยวมาดูการพิมพ์กันเลยอ่ะ ปิดนี้ก่อนหนวกหูใครไม่รู้เสียงล้อหล่อทุย <laughs> ชมกูเองก็เป็น โอเคผมจะมาลองปิดไฟ ปิดไฟ เป็นไงล่ะ โอ้โหโคตรสวย สำหรับอันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็คีย์บอร์ดนี้มีลูกเล่นนี้เกิด ครับผมก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ